สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องการนำ Algorithm นะครับ ไปใช้ในชีวิตประจำวันพยาบาล ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ แล้วก็ทำให้เรา flow งานได้แบบลื่นไหลนะครับ โดยคลิปที่แล้วเราพูดถึงเทคนิคการจำนะครับ เทคนิคการท่องจำก็ลองไปใช้กันดูนะครับว่ามันจะ work สำหรับทุกคนไหมนะครับ ทีนี้นะครับในการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับพยาบาลส่วนใหญ่ที่อยู่ในวอร์ดทั่วไปนะครับที่ไม่ได้อยู่ใน ICU หรือว่า AE เนี่ยครับก็จะไม่ค่อยได้ใช้ไอ้พวกนี้เท่าไหร่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในเวลาเกิด เหตุการณ์ ที่เกิดกับผู้ป่วยที่มีภาวะฉุกเฉินนะครับ เราก็จะทำให้ คือมันยังไงอ่ะมันลืมนะมันลืมมันคิดไม่ออกนะครับ ทีนี้ เราจะมาตัดปัญหาตรงนั้นได้ยังไงนะครับ ก็คือตัดไอ้คำว่าลืมออกไปนะครับ ก็คือ เราต้องดูโพยให้มันเป็นใช่ไหมครับ เพราะว่าในชีวิตจริงของเรานะครับ ไม่มีใครห้ามให้เราเปิดดูนี่ใช่ไหม ไม่เหมือนการสอบใช่ไหมครับ การสอบนี้เราต้องคิดต้องจำให้ได้นะแล้วก็เอามาสอบมาตอบใช่ไหมครับ แต่ว่าในชีวิตจริงของเรานะครับ เราสามารถดูโพยประกอบไปด้วยได้นะครับ การดูโพยให้เป็นเนี่ย การดู Algorithm ให้เป็นเนี่ย มันเป็นประโยชน์กับเราอย่างมากนะครับ เพราะว่าสมมุติถ้าเกิดเรารอฟังแต่ออเดอร์แพทย์ใช่ไหมครับ มันก็จะทำให้ เรา delay treatment อย่างน้อย 20ถึง30 วินาทีใช่ไหมสมมติหมอจะสั่งอะดรีนาลีนใช่ไหม เราก็ต้องรอฟังคุณหมอว่าอ่ะอะดรีนาลีน1มิลลิกรัม IV push ตอนนี้ครับใช่ไหมกว่าเราจะไปหัก amp กว่าเราจะ draw ยากว่าเราจะมา push มา flush saline เสียเวลานานนะครับ แต่ถ้าเกิดเราดูโพยเป็นสมมุติว่า EKG เป็น VF pulseless VT เนี่ยครับ หรือ ถ้าเกิดเป็นฝั่งที่ไม่ช็อก สมมุติเป็น EKG เป็น asystole หรือ PEA ใช่ไหมครับ เราก็รู้อยู่แล้วว่า หมอจะสั่งยาอะดรีนาลีนแน่นอนใช่ไหมเราก็เตรียมไว้เลยครับอะดรีนาลีนรอไว้ 1 มิลลิกรัม เตรียมพร้อมฉีดเลยนะครับ พอหมอบอกว่า อะดรีนาลีน1มิลลิกรัม IV push เราก็ สามารถฉีดได้ตอนนั้นเลยนะครับไม่ต้องไปเสียเวลาหัก amp ยา เดี๋ยวนี้มันหมดสมัยที่แบบว่า หัก amp ไว้เยอะๆนะครับ หลังจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเราจะเห็น เขาจะหัก amp ยาไว้เยอะๆ แล้วก็draw draw draw ไว้ใช่ไหมครับ ซึ่งนั่นไม่จำเป็นแล้วนะครับทุกวันนี้เพราะว่าเราสามารถดู Algorithm ประกอบไปได้ครับ เพราะฉะนั้นในการ มาเรียนนะครับมาเรียน ACLS เนี่ย ความคาดหวังของวิทยากรนั่นคือ ให้เรากลับไปทำงานแล้วสามารถอีกจับแผ่นนี้ขึ้นมาดู Algorithm แล้วสามารถ flow ไปได้ตามนั้นนะครับ ที่เป็น guideline ให้เรานะครับ คือเราไม่คาดหวังให้ทุกคนแบบจำได้100%เป๊ะๆนะครับเพราะว่า Half life <laughs> ความรู้ของเรานะครับ ความจำเราจะอยู่ประมาณ 28 วันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นความคาดหวังสูงสุดก็คือทำยังไงให้พยาบาลเนี่ยหยิบ Algorithm ขึ้นมาปุ๊บ แล้ว flow ได้ตาม guideline ที่อยู่ในนี้นี่คือเป้าหมายนะครับ จะทำยังไงให้พยาบาลดู Algorithm เป็นนะครับถ้าเราดูเป็นปุ๊บ ถ้าเป็นคน record ใช่ไหมคน record จะเป็นคนสำคัญมากนะครับ ก็คือจะคอยเป็นคนคุมจังหวะทีมใช่ไหมครับถ้าคน record ดูเป็นปุ๊บเขาก็จะรู้เลยว่าต่อไปหมอจะให้ทรีทเมนต์อะไรนะครับ หรือคนเตรียมยาถ้าจำไม่ได้ว่าต้องเตรียมยาอะไรในรอบถัดไป ก็ต้องมาขอดูหรือว่าอาจจะมี Algorithm ในมือของตัวเองนะครับ ดูว่าอ่ะสมมติ ECG เป็นขานี้ ในรอบต่อไปหมอต้องให้อะไร เราก็เตรียมไว้ได้เลยนะครับ เวลาหมอสั่งให้ปุ๊บ เราสามารถฉีดได้ทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าลืมนะครับทุกคนเขาไม่ได้ห้ามให้ดู Algorithm นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเกิดมีเคส CPR อย่างเงี้ยเราสามารถจับโพยคน record นะครับ สามารถจับ Algorithm ขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็คอยคุมจังหวะได้เลยนะครับ ก็อย่างสมมติถ้ามีน้องเตรียมยาก็สามารถบอกน้องได้ว่าอ่ะรอบต่อไปเตรียมนี้ไว้เลยนะเตรียมอะดรีนาลีนเตรียม amiodarone ไว้อย่างเงี้ยครับ ประมาณนั้นจะทำให้เราทำงาน flow ได้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ฝากให้ทุกคนไปลองใช้ดูนะครับ ก็สวัสดีครับ